ลาเกียเขาบอกว่าอันนี้เป็นเครื่องทองเหลือง copper ทองเหลืองทองแดงครับนะครับ ก็เอ่อเครื่องทองแดงเขาก็เอาไว้สำหรับทำไอ้พวกไอ้นี่ได้ด้วยนะเหล้าของที่เนี่ยโชเกียอืมแอลกอฮอล์
ขอโทษ เครื่องทองเหลือง
ทำชาทำกาแฟนะครับ
เอาเวอร์เนี่ย
เครื่องเครื่องทองแดง copper
ทำชา
Yes, they, he does the earrings as well.
It's not you're not scared for the thunder.
Ah, somebody will steal it?
No, thunder is mean.
Ah, thunder. Ah, you think it will come here for the copper?
Yeah.
No, I, I, I haven't heard.
Oh, really?
อ่ะไป
ไม่ใส่ล่อฟ้ามันคือทองแดงกับทองเหลืองเอง
เป็นของกิน
อันนี้ใช่ไหมเออแล้วเขาใส่ตุ้มหูแล้วผมก็ถามว่าไม่กลัว thunder แบบอันนี้เหรอไม่บอกไม่ได้ยินจริงเหรอทำไมเราได้ยินเนี่ย